โอ้ยเอือกบุยก็ต้องไกบันแทบันว่าเอ็มไกสรงเสียตะกังแน่แหละ
โอ้ยกากากาเอ็มจอสรงเสียโอ้ยสันเกียรถยัดดกี้
จุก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 
เมจอมัวหัวสันเกียเอานี่แม่สิดนี่ตั้งหมดดารถกาก
ไอ้มันดารอตะกังซะไอ้ยับกาตะกี้ไม่อันเกมยอดจ้าเสียแทะว่าจอดรถเดียวได้จ้า
ยอรวยโมดียับยอยับยอ
กีและบุยก็ต้องตาซาแตงโอเดห้วย
สรุมากนี่กายปกายกำไรจุลงนี่เฮ้เฮ้จอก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 
เมื่อไงเปื้อเมียบแต่ว่าเอ้ยแห่ปเตะไงปินแห่โอ้ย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 เอ้ยจานแล้ว
กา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 
เมดาใบสโรมากอันเกมยัวโอจีใบแตงมวกเมไหนเออมันไม่ก็ตักตีเนี่ยโอ้ยอยากดุรโอ้ยอยากดุรนะเมื่ออยากเอียร์อู้หูก็เสียเนี่ยเอ็มจิกาแหละจิกาแหละน้องเด็กน้องเด็กเอ้ยจิกาแหละเอ้มือมือรุกีเอออยากซ้อกัดกะมกมูลเออแย่มืออยากซ้อเนอะจับอยากดุรเนี่ยจับอยากซ้อเนี่ย
อืมอยากสอกไอ้เบลตมุโอ้ดูดูดูอ่ะโอ้เอ๊ะ
โอ้ยจุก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 โอ้ยการถเพื่อนแฮเอ็มไม่จอดรถโนมือโอ้ยกุญปกลาโอ้โหกลาน้ำลื่นกากลากอยซ้ำโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีแตงเสมออาเอ็มไม่ยุดโอแตงหัวหามีปูอ่ะมีแตงเสมอไม่ยุดโอแตงหัว
โอ้ยเสียอมเบือนยุดเมอยุดเมยามเมอฮะ
มีเมื่อเอ็มหาไปเทียงเสียเออเออแย่งกลาเสียไหมแย่งกลาเสียไหมน้ำอ่ะน้ำอ่ะโอ้ยเท่ากี้เกบ้านแกสู้เตะสู้กลานโอแย่งเฮียงจุกมึกนี่กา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 โอ้ยกาจิกายังเอิมเอิมจับเลยเลยจับเลยเลยเอิม
จีก้ารถก็ยากแท้เอาว่าเออแนวนี้แหละเบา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 โอ้จังกระแรกเออเออโอ้ยสกิมเบินโอกีติงแล้วโอ้ยคำหักมือเสียนะซอกวูดรังแฮ
ขอบเรียมเอิมเอ็มเอิมจิไกสรงดะมอนซีโอ้ยขอบเรียมเอิมรถมอนซีแล้วขอบมกขอบเจอเอิมเอ็มเอิมเรอเรอเรอมันก็เบรียงอ่ารถมอนซีแล้วเรอเรอ